เครดิตผู้แปลเพจแมวบินแปลมังงะอย่าลืมติดตามกดไลค์แล้วอ่านก่อนใครได้ที่เพจ นั่นคือหนึ่งในทักษะสังหารของถันหลันข้าได้ยินมาว่ามันคือทักษะระดับปฐพีขั้นสูงเลยนะ ถังหลันสมกับเป็นที่สุดจริงๆเขาสามารถใช้ทักษะระดับปฐพีขั้นสูงได้ด้วย สายฟ้าเชือดเฉือน เขาต้านทานการโจมตีนี้ได้อย่างไงกัน เว้นแต่เขาจะสามารถใช้ทักษะระดับปฐพีขั้นสูงได้ แต่ก็ช่างน่าเสียดายแค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะ อ๋อ ไปจากตรงนี้กันแล้ว ขอบคุณพี่ถังหลันที่ออกมือให้ ข้าข้าแพ้แล้ว ถังหลันแพ้แล้วแม้แต่สัตว์ประหลาดอย่างถังหลันยังพ่ายแพ้สวรรค์เจ้าเด็กนี่แข็งแกร่งเกินไปเขาเป็นใครกันแน่หรือจะเป็นตระกูลลับ เขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขามี สมบัติศักดิ์สิทธิ์ว่าไงนะสมบัติศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือเขาไม่มีเพียงอาวุธวิญญาณชั้นยอดงั้นหรือ สมบัติศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงงั้นหรือใครเป็นคนพูดกัน เจ้ายังจำสิ่งนี้ได้หรือไม่ เป็นเจ้าเองใช่ไหมที่เป็นหลานของผู้โสสิบหก หากพี่ห่าวมีสมบัติศักดิ์สิทธิ์จริงๆข้าอยากจะขอชมหน่อยจะได้ไหมพี่ห่าวเอาออกมาหน่อยสิ ใช่แล้วเจ้าของผู้ใช้หอกได้ตายไปเพราะสิ่งนั้นไม่มีทางที่จะเป็นของปลอมเป็นแน่ พวกเราแค่อยากจะดูชมเท่านั้นพี่ห่าวคงไม่ตระหนี่ขนาดนั้นหรอกใช่ไหมข้าต้องขออภัยด้วยข้านั้นไม่มีสมบัติศักดิ์สิทธิ์นั่นหรอกเกรงว่าพวกท่านจะเข้าใจผิดกันแล้วล่ะ พี่ห่าวหอกนี้เป็นถึงอาวุธวิญญาณชั้นยอดแต่กลับถูกตัดได้อย่างเรียบง่ายแบบนี้แม้จะเป็นอาวุธวิญญาณชั้นยอดเหมือนกันก็เกรงว่าจะไม่คมขนาดนี้ ใช่แล้วอาวุธวิญญาณชั้นยอดไม่มีทางทำได้เช่นนั้นหรอกฮ่าฮ่าพี่ถังหลันนั้นอาจจะยังไม่รู้จักอาวุธวิญญาณชั้นยอดของข้าดีมันนั้นสุดยอดต่างจากอันอื่น คุณสมบัติคู่น้ำแข็งและไฟงั้นหรืออาวุธวิญญาณนี้ทำมาจากเหล็กวิญญาณที่มีคุณสมบัติน้ำแข็งและไฟ ดังนั้นเจ้าเด็กนี่มีคุณสมบัติน้ำแข็งและไฟงั้นหรือไม่คิดเลยว่าพี่หาวจะมีคุณสมบัติถึงสองอย่างภายในตัวแถมยังสามารถฝึกฝนจนสำเร็จได้อีกด้วยนับถือนับถือ ไม่เป็นเช่นนั้นหรอกข้ามันก็มีเพียงความพิเศษแค่เล็กน้อยเท่านั้นแหละทุกๆคนแยกย้ายกันได้แล้วอาวุธวิญญาณชั้นยอดที่มีคุณสมบัติคู่นั้นมีความคมมากแสดงว่าเขาไม่มีสมบัติศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรอกนะไปกันเถอะช่างมันเถอะดูเหมือนจะไม่มีจริงๆ พวกเจ้าอย่าเพิ่งไปสิเชื่อข้าเถอะมันมีสมบัติศักดิ์สิทธิ์อยู่จริงๆนะ ขอบคุณที่พี่ถังหลันที่ช่วยข้าเอาไว้เช่นนั้นข้าก็ขอตัวก่อน นายน้อยท่านเชื่อมันจริงๆงั้นหรือท่านจะปล่อยมันไปงั้นหรือ เฮ้อคิดว่าข้าจะเชื่องั้นหรือวะ ว่ามันจะมีเพียงแค่อาวุธวิญญาณชั้นยอดเท่านั้นหากเราทำให้คนอื่นเชื่อได้ว่ามันมีสมบัติศักดิ์สิทธิ์มันก็จะมีคนมาแย่งชิงแข่งกับเราเพิ่มนะสิสองวันต่อมา เกรงว่าข้าอาจจะปิดบังไว้นานกว่านี้ไม่ได้แล้วระหว่างที่พวกมันกำลังเชื่ออยู่ข้าจะต้อง รีบไปถึงเมืองโบราณหลางเซียงให้ได้ไวที่สุดพี่หาวท่านจะรีบไปที่ใดกัน ช่างบังเอิญเสียจริงๆผ่านมาแค่สองวันเราก็ได้เจอกันอีกแล้วพี่ถังหลานข้าไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญเนื่องจากเจ้าและข้านั้นต่างมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเจ้าพอให้ข้ายืมสมบัติศักดิ์สิทธิ์สักสองสามวันจะได้หรือไม่ สมบัติศักดิ์สิทธิ์ฮ่าฮ่าข้านี่ปิดบังพี่ถังหลันไม่ได้จริงๆสินะนายน้อยมันยอมรับแล้วในเมื่อพี่ห่าวยอมรับแล้วก็นำมันออกมาเถอะ เช่นนั้นก็ฝากเจ้าดูแลมันให้ดีด้วยแล้วกันเป็นย่างก้าวที่รวดเร็วอะไรเช่นนี้ นายน้อย พี่ห่าวท่านทำอะไรกันน้องเล็กผู้นี้เพียงแค่อยากยืมดูเท่านั้นเอง ในหลังเสี้ยแห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยอันตรายข้าเกรงว่าข้าคงไม่สามารถนำมันออกมาได้ดังนั้นข้าจึงขอยืมตัวพี่ถังหลันสักครู่แล้วกันยังไงซะนิกาย เหลียวหลานของท่านก็ออกจะโด่งดัง บังอาจ แกกล้าดียังไงถึงได้มาลักพาตัวนายน้อยของพวกเราไปล้นหาที่ตายพวกเจ้าสองคนไม่อยากให้เขามีชีวิตอยู่แล้วงั้นหรืออย่าอย่าพวกเจ้าอย่าเข้ามา กลับไปบอกเจ้านิกายของพวกเจ้าซะหากมีใครกล้าเข้ามาใกล้ข้าในระยะสามร้อยลี้ข้าจะสังหารมาในทันทีพวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ย่อมได้ พี่หาวท่านไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ก็ได้มันก็ไม่มีอะไรเลยในระยะสามร้อยลี้อย่าว่าแต่มนุษย์เลยแม้แต่แมลงสักตัวข้าก็ไม่เห็นเลยมันเงียบมากในเมื่อก็ไม่มีใครทำไมท่านถึงไม่วางกระบี่ลงก่อนล่ะ ไม่นะที่นี่หรือว่าจะเป็นแดนมังกรแห้งแล้ง รีบไปจากที่นี่โดยไวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสายเกินไป อาชีพอย่างพี่หาวไม่รู้งั้นหรือว่าแดนมังกรแห้งแล้งคืออะไรข้า จำเป็นต้องบอกท่านงั้นหรือ แดนมังกรแห้งแล้งเป็นพื้นที่ต้องห้ามในเขตหลังซี ในที่แห่งนี้มีปรมาจารย์ไม่ต่ำกว่าสิบคน ดินแดนต้องห้ามมังกรแห้งแล้งเดิมมันไม่มีอยู่จริงจนกระทั่งเมื่อแสนปีที่แล้วหลุมฝังศพภายในอุโมงค์ที่หนึ่งได้แตกออกมันเป็นหลุมฝังศพของนักบุญในหลุมฝังศพมีมังกรที่แท้จริงโบราณอยู่ในนั้นซึ่งมันเป็นลูกหลานของมังกรอสุราในอาณาจักรแห่งพลังทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนั้นไม่มีใครสู้ได้เลย ต่อมานักบุญแห่งวัดหลังซีก็ไปด้วยตัวเองแต่ก็ล้มเหลวในการปราบมังกรและยังปล่อยให้มันหนีไปได้ พื้นที่แห่งนี้จึงได้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามเป็นเวลากว่าหมื่นปีแล้วที่มีผู้แข็งแกร่งหลายคนที่ไปหามังกรและอยากได้แก่นแท้แห่งจิตวิญญาณเพื่อหลอมรวมพลังทางจิตแต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้นแล้วรอดออกมาได้สักคนมีแค่นั้นงั้นหรือมายังไม่จบรีบขายออกมาให้หมดพี่หาวระวังดาบท่านด้วย เหอ อะไรนะ จิกจิก เสี่ยวฉีเจ้าต้องการให้ข้าไปยังดินแดนมังกรแห้งแล้งงั้นหรือจิ๊กจิ๊ก ที่นั่นเป็นที่ที่คนที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ได้ล้มตายไปอย่างมากมายในอดีตจะให้ข้าไปแสวงหาความตายงั้นหรือเป็นไปได้ไหมว่ามันมีทักษะการต่อสู้เสมือนจริงอยู่ที่นั่นจิ๊กจิ๊ก ไอตัวเล็กนี่มันมีความสามารถมากมันน่าจะเป็นลูกหลานของสิ่งมีชีวิตระดับสูงอ่าเอาละงั้นก็ไปกันต่อเลยอย่าไปทางนั้นเลยมันเป็นทางตัน เหอ โอกาสนี้แหละ โชคดีที่ข้ามีค่ายกลส่วนอูที่ใช้สำหรับป้องกันไม่เช่นนั้นข้าต้องบาดเจ็บอย่างมากแน่ เขาโจมตีแรงจริงๆให้ตายสิ เจ้าสารแล้ว ดูเหมือนว่าคนเหล่านี้คงจะอยู่อาณาจักรอู่ซุนขั้นสาม ยิ่งโดยเฉพาะชายชราคนนั้นต้องอยู่ในอาณาจักรอู่หวังแน่นอน ต้องหนีไปให้ไวต้องเข้าไปในแดนมังกรแห้งแล้ง ท่านอาจารย์เขาต้องการจะหนีฆ่าเขาซะ เอ๋ ครั้งนี้อาการบาดเจ็บไม่ใช่เล่นๆเอาซะเลยยากระตุ้นก็มีอาจจะช่วยได้ ท่านอาจารย์เขามีสมบัติทางจิตทำให้เขาเอาออกมาก่อนเถอะ เขามีอาวุธพลังจิตจริงๆงั้นหรือไงล่ะในที่สุดเจ้าก็อยู่ในกำมือของข้าแล้ว ท่านอาจารย์เขามีสัตว์โบราณระดับสูงด้วย อะไรนะสัตว์ระดับสูงงั้นหรือ เร็วเข้าหามันเร็วเข้า ได้เลย เอ๋ กล้าโจมตีเหล่าทิ้งซูแสวงหาความตายนักนะ ร่างกายข้ายังฟื้นไม่ดีเลยพลังของเข็มกลืนกินเทพยังคงไม่แรงพอข้าจะต้องตายที่นี่จริงๆหรือ ลงนรกไปซะ จี๊ก สัตว์ศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ อ๋อตาของข้า นั่นแหละสัตว์ที่ข้าพูดถึงจับมันเอาไว้เร็วเข้า จี๊ก อ้าตาของข้าตาข้ามองไม่เห็นเลย จี๊กจี๊ก เจ้าตัวเล็กข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนช่วยชีวิตของข้าเอาไว้ ความเร็วของเจ้าตัวเล็กไร้ที่ติเลยการโจมตีที่ไร้ซึ่งการป้องกันได้แต่มันก็มีพลังโจมตีที่เบามากต้องใช้เวลาที่เจ้าตัวเล็กซื้อให้ ต้องรีบหนีให้ไว พวกเจ้ายืนเบื่ออะไรอยู่ไปจับมันไหมข้าเร็วเข้า อาจารย์มันมาแล้ว ข้ามีแผนของข้า มันเร็วกว่ามนุษย์มากบางทีมันอาจจะเป็นลูกของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ดุร้ายสามารถต่อกรกับอาณาจักรนักบุญได้เลยไอตัวนี้มันต้องเป็นของข้า นี่นะหรือพลังของระดับราชาเสี่ยวฉีซุยปลอดภัยดีอยู่สินะในที่สุดข้าก็ใกล้จะหายแล้วข้าต้องใช้ประโยชน์จากเจ้าตัวเล็กดึงความสนใจเอาไว้ให้กับข้าแล้วก็หนีออกไป ด้วยความเร็วของเจ้าตัวเล็กแล้วพวกมันคงจะจับมันเอาไว้ไม่ได้แน่ๆมันคงไม่มีปัญหาอะไรที่จะหนี จิกจิกท่านอาจารย์ทำไมเจ้าตัวเล็กนี่ถึงไม่กลัวพวกเราเลยเออสัตว์ร้ายมันก็เป็นแค่สัตว์เดรัจฉานอยู่วันยังค่ำ อาจารย์เจ้าเด็กนั่นมันหนีไปแล้วไม่ต้องกังวลมันหนีไปไม่พ้นหรอก ต้องจับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตัวน้อยเอาไว้ก่อนจิกจิก ท่านอาจารย์ทำไมมันดูไม่เป็นอะไรเลย อาจารย์มันหนีไปแล้ว ความสามารถแบบนี้มันจะต้องเป็นสายเลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน ท่านอาจารย์เราควรทำยังไงกันดีขอรับดูเหมือนว่าจำเป็นต้องสังหารเจ้าเด็กนั่นก่อนแล้วค่อยทำให้เจ้าตัวเล็กนั่นยอมจำนนพวกเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวข้าจะกลับมาหลังจากเสร็จทุกอย่างแล้ว จิกจิกในที่สุดเจ้าก็มาแล้วนะเจ้าตัวเล็กไม่นะพวกมันกำลังตามมาแล้ว ไอ้หนูเจ้าจะหนีไปไหน จิกจิก เฮ้อทายาทของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เจ้าคิดว่าคู่ควรกับมันงั้นหรือ มังกรคำรามเก้าวันสัตว์ทั้งหมดต้องยอมจำนนมังกรโบราณตื่นขึ้นมาแล้วงั้นหรือ ต้องหนีไปให้เร็ว นายน้อยนี่มันเสียงอะไรกันทำไมถึงรุนแรงเช่นนี้มังกรได้ตื่นขึ้นแล้วหนีไปกันเถอะอาจารย์แล้วเจ้าเด็กนั่นมันตายแล้วงั้นหรือโดนฝ่ามือข้าเข้าไปไม่น่าจะมีโอกาสรอดเดิมทีข้าอยากจะได้เจ้าตัวนั้นแต่มังกรอยู่ดีๆมันก็ตื่นขึ้นข้ารู้สึกว่าเจ้าเด็กนั่นมันจะไม่ตายง่ายๆนะสิ เจ้ากำลังสงสัยในความแข็งแกร่งของอาจารย์เจ้างั้นหรือ จิกจิก วันต่อมา เจ้าตัวเล็กเจ้าแน่ใจงั้นหรือว่าจะไม่อันตรายหากเดินทางต่อไปจิกจิก เสียงมังกรคำรามมาจากภูเขาลูกนั้น เป็นแรงกดดันที่รุนแรงอะไรเช่นนี้ สุดยอดค่ายกลซวนอูทุกสิ่งอย่างไร้กังวลแรงกดดันก็ถูกกันเอาไว้ มานี่เถอะหนุ่มน้อยข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก ท่านคือมังกรที่แท้จริงงั้นหรือขอรับใช่แล้วมานี่สิ ความมีชีวิตชีวานี้รุนแรงมากหลังจากเข้าไปไม่เท่าไหร่ข้าก็รู้สึกว่าพลังอู่หยวนขั้นที่สองกำลังจะทะลุทะลวงแล้ว ท่านคือมังกรแท้จริงงั้นหรือ ดูเหมือนว่าท่านจะตายไปแล้วนะ เฮ้อนี่อาจจะเป็นแกนแท้มังกรแท้จริงที่มีบันทึกอยู่ในหนังสือยาศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ หนังสือยาศักดิ์สิทธิ์บันทึกเอาไว้ว่าแกนแท้มังกรแท้จริงคือราชาแห่งโอสถในบรรดาราชาโอสถแห่งการรักษาแล้วมันอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด และมีเพียงมังกรตัวเป็นๆเท่านั้นที่จะมีมัน ถ้าข้าดูดซับมันคุณสมบัติทางด้านโอสถของแกนแท้มังกรแท้จริงระดับของโอสถในร่างกายของข้าจะต้องถึงระดับปฐพีอย่างแน่นอน เอ๊ะไข่ของมังกรงั้นหรือ สิ่งนี้มันยังสามารถฟักออกมาได้อยู่ใช่ไหมเจ้าหนุ่ม เจ้ายินดีที่จะดูแลลูกหลานของข้าหรือไม่ ดูแลลูกหลานงั้นหรือผู้โสข้าไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลย หากเจ้าเต็มใจดูแลข้าก็ยินดีที่จะยกจิตวิญญาณของข้าให้เจ้า จะจริงเหรอแล้วเจ้าจะเต็มใจหรือไม่ไม่หรอกผู้โสข้าไม่กล้าคิดเรื่องนั้นเลย เจ้าสามารถมั่นใจได้เลย จิตวิญญาณ มันช่างทรงพลังซะเหลือเกิน ต้องรีบปรับแต่งจิตวิญญาณในร่างกาย เป็นไปตามคาดการกลั่นจิตวิญญาณของมังกรแท้จริงมันช่างเจ็บปวดซะเหลือเกิน เจ็บเจ็บมาก หยุดเถอะข้างหน้ามันคือแดนมังกรรกร้างที่มีมังกรแท้จริงอยู่เราต้องไม่เร่งรีบท่านอาจารย์เจ้าเด็กนั่นเป็นแค่เด็กโสโครกระดับอู่ซ่งแม้มันจะหลบหนีไปได้มันก็ไม่อาจจะอยู่ได้นานหรอกล้อมอาณาเขตดินแดนมังกรรกร้างเอาไว้แม้ว่าจะยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องไม่ให้มันหนีออกไปจากที่นี่ได้เจ็ดวันต่อมา ข้าไม่เข้าใจถึงสิ่งที่ข้าสัมผัสได้ในร่างกายเลยมันคืออะไร ที่แห่งนี้มันคือที่ใดกันข้าเข้ามาในที่แห่งนี้ได้เพราะสัมผัสนั้นงั้นหรือ เกิดอะไรขึ้นเมื่อครู่ในตำนานชิงหลงมาแบบไร้ร่องรอยจากไปอย่างเงามืด นี่อาจจะเป็นความสามารถวิเศษของชิงหลงเดินบนความว่างเปล่างั้นหรือ ใช่แล้วสีสีทำแบบนั้นแหละแขนของเจ้าต้องเหยียดตรงและเจ้าต้องทำอย่างรวดเร็ว นายท่านมีอะไร ทุกคนในนิกาย เหลียวหลานซ่งกำลังไปล้อมรอบดินแดนมังกรรกร้างว่ากันว่าเพราะเด็กหนุ่มผู้หนึ่งได้ซุกซ่อนสมบัติทางจิตวิญญาณเอาไว้ เด็กหนุ่มนั่นใส่เสื้อสีเขียวอยู่ระดับอู่ซ่งใช่หรือไม่ ซีซีบอกแม่ของเจ้าว่าข้าจะไปดินแดนมังกรรกร้าง ท่านพ่อท่านจะกลับมาตอนไหนคะ เหลียวหลานซ่งอย่าเพิ่งทำอะไรเกินเลยเลยนะ ปรากฏว่าที่ท้องฟ้าวุ่นวายและเวลาก็ช้าลงเป็นร้อยเท่าเมื่อเทียบกับภายนอกก็เพราะมันมีพลังที่มหาศาล ขั้นที่สองเทวะแล้ว หากกินแกนแท้มังกรแท้จริงเข้าไปไม่รู้ว่ามันจะเป็นเช่นไร สรรพคุณทางโอสถดีมาก หลังจากที่ดูดซับคุณสมบัติของโอสถแกนแท้มังกรแท้จริงเข้าไปแล้วมันก็หลอมรวมกับตำราโอสถศักดิ์สิทธิ์และดูเหมือนว่าข้าจะเลื่อนขั้นแล้ว ระดับปฐพีขั้นสูงสองระดับติดต่อกันเลย จิ๊กจิ๊ก เจ้าตัวเล็กเจ้ากำลังจะทำอะไรทำไมไปยืนบนไข่มังกรล่ะ อย่าทำลายไข่มังกรสิข้าได้สัญญากับมังกรแท้จริงเอาไว้แล้วว่าจะดูแลมัน จิ๊ก เจ้าตัวเล็กเจ้า เอ๋ หลงเหวยคราวนี้มีอะไรมันเกิดอะไรขึ้น มีเพียงมังกรแท้จริงในดินแดนมังกรลกล้างเท่านั้นที่มีพลังที่ทรงพลังแบบนี้ได้ไม่บางทีมังกรแท้จริงตัวนั้นมันอาจตายไปแล้วและทิ้งไข่มันเอาไว้อาจารย์ท่านหมายถึงอะไร มังกรตายไปแล้วและนี่ก็คือลูกหลานของมัน ตามข้ามาเข้าไปข้างในกันได้แล้ว งำเจ้าตัวน้อยห้ามแย่งของคนอื่นนะ ป่าป๋า ป่าป๋างั้นหรือ ป่าป๋าท่านเป็นป่าป๋าของข้าดูเหมือนข้าจะได้เป็นป่าป๋าของเจ้าจริงๆเจ้าตัวเล็กดูไว้นี่คือลูกชายของข้าอย่ารังแกเขาอีกล่ะในอนาคตขอบคุณป่าป๋า เจ้าหนูแกยังไม่ตายอีกงั้นหรือเออไอ้แกถึงแกจะตายไปหมื่นครั้งก็สังหารข้าไม่ได้หรอกนะ สายเลือดของมังกรแท้จริงแย่งมาเลย ไร้ประโยชน์ อะไรกันมันคือไอเด็กคนนั้นอยู่หรือ ไอห่าเอ้ยมันหายไปต่อหน้าต่อตาเราเลย ฮะนี่ข้าคงจะอยู่ห่างจากพวกมันกว่าร้อยเมตรแล้วไอเด็กนั่นจับมันเร็วเข้ามาถูกเวลาเลยข้าจะได้ทดสอบก้าวพริบตากับพวกเจ้าสักหน่อย มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น จับมันเอาไว้ไอเด็กนั่นได้รับทักษะมาจากมังกรแท้จริงงั้นหรือ มาเลยสิเอาคนมาเพิ่มอีกสิมาดูกันว่าจะจับข้าได้หรือเปล่า ฉิงหลันงั้นหรือ ไปตายซะเถอะมึงฉิงหลัน ปกป้องนายน้อย เจ้า หนีไปก็ไม่มีประโยชน์ ท่านอาจารย์ ฉิงหลัน หลันเอ๋อข้าไม่ได้ปกป้องเจ้าให้ดีไอ้แก่ขั้นอู่หวังมาแล้วข้าควรออกไปจากที่นี่ ไอ้สารเลวข้าจะสังหารแกซะไปตายซะ มาดูกันว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้อีก ฮะดูเหมือนว่าทักษะ ของข้า จะใช้หนีได้แค่ครั้งละร้อยเมตรเท่านั้นแรงกดดันจากทั้งสองคนนี้ระดับราชางั้นหรือ ตายซะ แย่แล้วตอนนี้ข้าไม่มีที่ให้หนีแล้ว เผิงจริงเจ้ากล้ามา เฉินซี ขั้นสามระดับราชานักยุทธผู้เป็นที่เคารพกว่าร้อยคนล้อมรอบสังหารเด็กหนุ่มระดับเทวะขั้นสองซึ่งเป็นอะไรที่น่ายกย่องเสียจริงเฉินซีเจ้ามายุ่งอะไรด้วย เด็กหนุ่มผู้นี้เป็นแขกอันทรงเกียรติของวังสิงเฉินของข้าเจ้าไม่เห็นวังสิงเฉินของข้าอยู่ในสายตาแล้วงั้นหรือฮ่าฮ่าเฉินซีเจ้ายิ่งใหญ่มาจากไหนกันฮะนักยุทธระดับราชาทั้งสองคนที่มาจากวังแห่งแสงดาววังแห่งแสงดาวนี้อยู่ในอันดับสองจากหกวังวังของเจ้าอยู่ในอันดับที่ห้าลี่อ่านมาหาเรื่องพวกเขาช่างลนหาที่ตายซะจริงๆ เฉินซีวังซิงเฉินของเจ้ามีเจ้าคนเดียววังซิงกวงของข้าไม่สนเจ้าหรอกนะ ข้าจะหยุดเฉินซีเองเจ้าไปจัดการเจ้าเด็กนั่นซะ ได้เลย แล้วเข้าข้าจะหยุดพวกเขาไว้เอง ข้าเป็นผู้โสของวังซิงเฉินพวกเขาไม่กล้าทำอะไรข้าหรอกก็ได้ลุงเฉินฝากด้วยนะ สิ่งที่ท่านทำให้ข้าในวันนี้ข้าจะจำให้ขึ้นใจและจะตอบแทนท่านในอนาคต เฉินซีเรื่องวันนี้วังแห่งแสงดาวจะจำเอาไว้ ตามล่ามัน ต้องตามหามันให้เจออย่าปล่อยให้มันหนีรอดไปได้ข้าไม่ส่งนะสามวันต่อมาวังซิงเฉิน ท่านปู่ท่านมาที่นี่ทำไม ไปเรียกเขามาพบกับข้า เฉินซีทำความเคารพต่อผู้โสทุกท่านเจ้ารู้จักเฟิงห่าวหรือไม่ ตู้ซ่งหนึ่งในผู้โสสูงสุดของวังซิงเฉิน รู้จักขอรับเขาคือใครเขามีประวัติความเป็นมายังไง เพื่อนตัวน้อยคนนี้เขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตซีซีเอาไว้ทำให้ข้าได้รู้จักกับเขาแต่ที่มาเขาไม่เอ่ยถึงมันมาก่อนเลย พวกเขาจะเชื่อข้าหรือไม่หากข้าบอกไปว่าเขามาจากตระกูลที่อยู่ในอาณาจักรเล็กๆคนที่ไม่รู้จักที่มาเป็นอะไรที่น่ากลัว ท่านปู่หมายถึงสิ่งใด เมื่อหลายพันปีก่อนศิษย์คนหนึ่งของตระกูลซ่อนเร้นได้ออกมาและความสามารถของเขาก็ทำให้อาณาจักรหลัวซีต้องตกตะลึงในขณะเดียวกันศิษย์อัจฉริยะของแต่ละนิกายและทุกวังไปท้าทายเขาทุกคนแพ้ให้กับเขา ในท้ายที่สุดเขาได้ออกไปจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลานซีเขาเป็นผู้โหดเหี้ยมที่ยากจะอย่างถึงในศักยภาพวันหนึ่งเขาได้เผยสมบัติที่แปลกประหลาดของเขาออกมาเขาถูกไล่ล่า จากศิษย์ร้อยอันดับแรกจากทุกนิกายแต่เขาไม่เพียงแต่จะหนีไปได้อย่างราบรื่นเท่านั้นเขายังได้ดึงดูดพลังพิเศษจากตระกูลที่สันโดษอีกด้วย ผู้คนเหล่านั้นพวกเขาตายแบบไม่ได้พูดอะไรสักคำน่าเสียดายที่เหล่าลูกศิษย์นับพันของนิกายต้องถูกฝังไว้แบบนั้นสถานการณ์ของเฟิงห่าวคล้ายกับบุคคลที่ผู้โสกล่าวถึงสิ่งที่เขาจะบอกก็คือเฟิงห่าวเป็นศิษย์อัจฉริยะจากตระกูลซ่อนเร้นงั้นหรือ หากเขามีข้อเสนออะไรเจ้าก็ตอบรับไปซะและเจ้าวังก็ตัดสินใจแล้วว่าจะผูกมิตรกับเขาเอาไว้เรื่องนี้เจ้าต้องจัดการข้าจะทำตามคำสั่งจากท่านเจ้าวังที่สั่งมาเจินซีผู้นี้จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำให้สำเร็จให้จงได้ หากเจ้าทำได้ข้าจะยอมให้เจ้าและ เย่ลู่ถังแต่งงานกับเจ้าอย่างเป็นทางการ เฉินซีขอรับปากจะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จให้จงได้ครึ่งเดือนต่อมา เพื่อที่จะตามล่าข้าพวกเขาใช้คนจำนวนมากจริงๆ ผู้คนมากมายจากทุกนิกายและทุกวังต่างออกตามไล่ล่าคนที่ชื่อเฟิงหาว ข้าได้ยินมาว่าคนของทุกนิกายแบ่งออกเป็นกลุ่มจนนับไม่ถ้วนและทุกกลุ่มอย่างน้อยต้องมีคนแข็งแกร่งที่อยู่ขั้นสามของเขตแดนหวู่ซุน ใช่แล้วไม่มีใครทราบที่มาของเด็กหนุ่มคนนั้นเขาเป็นอาชญะคนพวกนั้นเลยพากันกลัวมีทหารรักษาการอยู่ทุกระยะร้อยเมตร ห้อมล้อมแน่นทุกที่เพื่อที่จะไปเมืองโบราณหลัวซีข้าต้องใช้เวลากี่ปีกี่เดือนกันนะเป็นเรื่องยากหน่อยที่จะจัดการกับพวกผู้อาวุโสของนิกายต่างๆมันจะง่ายกว่าหากสังหารเหล่าศิษย์สักสองสามคนเมื่อตอนที่นิกายเหล่านี้พังทลายลงไปพวกมันจะได้รู้เองว่ามันลนหาที่ตาย จบแล้วนะติดขัดอะไรขออภัยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า